Mitsubishi Triton รถเก่านะคะ ขวัญใจวัยเก่าเด้อคือเด้อพี่น้องอาชีพที่นิยมใส่รถคันนี้นะสิเป็นพวกอ่าค้าขายหรือว่าจะเป็นเขาให้เขาหน้าเขาสวนชาวเกษตรกรเด้อขนคงขนของเขาหน้าหรือว่าสิขนคนงานไปเฮ็ดงาน คนที่มองหารถนะคะ รถกระบะใช้งาน ไม่ต้องเป็นแบรนด์หลัก ไม่ต้องผ่อนแพงๆ ขอคุณภาพดีผ่อนถูกๆ ต้องจัดคันนี้เลยจ้า Mitsubishi Triton สองจุดห้า จี แอล เอ็กซ์ ปี สองพันสิบ นะคะ ราคาขายเบาๆเลย สามแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ อ่า มีโปรซอยผ่อนอีกนะคะ ออกรถกับ เอส ซี Motor กับ นัทซึ มือนีนะ หก เดือนแรกนะจ๊ะ เจ้าผ่อนแค่ สี่พันเจ็ดร้อย เท่านั้นพี่น้องเด้อ หลังจากเบิร์ดโปรไปแล้วคอยไปผ่อนอยู่ที่ เจ็ดพันเจ็ดร้อย บาท หกสิบ งวดเองนะคันนี้ไม่ต้องผ่อน แปดสิบสี่ งวดเลย ประมาณ หก ปีก็หมดแล้ว อ่า เดี๋ยวพาดูรถเลยจ้า มาพร้อมกับสีดำนะคะ โฉมหน้ามนๆ ดำดุนะคะ ใช้นานกี่ปีกี่ปีก็ดูไม่เก่า อ่า ล้อแม็กนะคะ อาร์ พี เอฟ วัน ก้านบอลหล่อๆเลยจ้า ใส่ให้ปนีเด้รถเก่ากับใส่นี่ คันนี้เป็นตัวท็อปนะ จี แอล เอ็กซ์ นะคะ กระจกจะเป็นโครเมียม เออติดฟิล์มดำพร้อมก็งามแท้ว่า มันธรรมดาได้นี่พี่น้อง เดี๋ยว ห้ามไม่มองเปิดฟ้าบ่เจอไหม โอ้ยเห็นหรอกอ่ะ เลขไมล์สองแสนเก้าหมื่นกิโลปี สองพันสิบ ไม่แก่หน่อย เพราะว่าเป็นรถใช้งานเนาะ เรามาดูที่คุณภาพดีกว่านะคะ อ่ะ ช่องใส่สัมภาระกว้างๆนะคะ ภายในมีวิทยุ แล้วก็เกียร์ห้าสปีด ด้านในเบาะหนังด้วยนะ เออ ธรรมดาที่ใด ปกตินี่ ถ้าบ่แม่นตัวท็อปบ่ค่อยได้เบาะหนังดอก แต่แคปคันนี้จะบอกเลยว่าเปิดไม่ได้นะคะ เพราะว่ามันเป็นตัวเก่าเด้อ อ่า ตะเข็บประตูนะคะ เดิมๆ ตัวรถเดิม บอดี้เดิมนะคะ สภาพมาแบบนี้เลยนะคะ แค่ทรงแค่สีเหมือนเดิมเลย อ่ะให้เบิ่ง นี่ ท้ายนะคะของไททันของแท้ ของแท้แน่นอนต้องเป็น ไลเนอร์ของไททันนะคะ สภาพก็คือแบบเหมือนไม่ได้บรรทุกของหนักมาเลยอ่ะ อ่า เอาล็อกดูแป๊บนึงเด้อ รถล็อกกันใส่ละ อ่ะกดล็อกแล้วนะคะ อ่า
แหกไม่ได้
อ่ะแหกแหกให้เบิ้งแม่
โอ้ย
ค่ะ ตะเข็บมันแน่น เพราะว่ามันเดิมเห็นไหม สังเกตได้เลยนะคะ ถ้าเกิดว่าเม็ดอาร์คหายไปเนี่ย แสดงว่ารถชนข้างมา อันนี้เป็นเกร็ดความรู้เล็กๆน้อยๆจากนัทซึเด้อ อ่ะสภาพห้องเครื่องนะคะ นี่มาเดิมๆนะคะแผ่นเพจมิตซูบิชิมกอยู่ครบ เครื่องแน่นๆอย่างนี้เลยนะคะคันหน้าเดิมๆรถไม่เคยแต่งซิ่ง แล้วก็ไม่เคยทำอะไรเกี่ยวกับเครื่องมาก่อน ฉะนั้นคันนี้เครื่องเดิมแน่นอน ผู้ใดหารถผ่อนถูกๆนะบ่ต้องบ่จำเป็นต้องเป็นแบรนด์หลักเอาคันนี้ไปเด้อพี่น้อง ค่าจัดค่าโอนภาษีพรบประกันต่างๆเฮามีให้เบิดเด้อนะคะ ขอแค่เจ้าเชื่อใจซื้อรถนำข่อยนะร้านเฮาอยู่จังหวัดสระแก้ว ไปเฮ็ดสัญญาให้ถึงที่ทั่วประเทศไทย ขอแค่ว่าอย่าติดแบล็คลิสต์นะจ๊ะ เราไปหาแน่นอนนะคะอ่ะผู้ใดสนใจอยากได้คันนี้ เบอร์โทร นัทซึ อยู่ใต้คลิปนี้นะคะ โทรได้โทรมาปรึกษา add ไลน์มาก็ได้เด้อ เดี๋ยวส่งรูปให้ดูรอบคันนะคะทำสัญญาให้ถึงที่ ส่งรถให้ฟรีถึงหน้าบ้านจ้า